กินกินใช่ปะล่ะ ให้กินเนาะ
ถ่ายรูป
ยับเข้าเออจะไปเบิ่งดอกกินเนาะ ยับเข้าชิ้นโอ้ย
กระดูกแปลมาไหม
สบายดีพี่น้อง
ไปเบิ่งปีกันแม่
มากินข้าวพี่น้อง
อย่าไปใกล้เด้อเตานะเด้อถ้าบงสิรู้อยู่
ปิ้งเป็ดตำแตง
นอนเนาะ
ลองซีมเบิ่งอันนี้โอ้ยของสาวนี่บ่ได้ออก
ชื่นใจ
แซ่บคือเก่า เบิ่งมันหน่อยบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวแม่เอาตังค์ยังมาให้นั่งอู้ใส่คือมันหิวเขียว ตังค์เขามาใน
กินข้าวเด้อพี่น้องสบายดี
เอานะ
บ่ ไปนอนแล้วค่ะน้องใหญ่ แม่กินให้มันชิมเลยแซ่บอยู่
มาไหมนะ
ว้า ขี้แม่อีกให้แม่จิ้มลูก แม่จิ้มแม่
ข้าวเป็นหยัง
ไม่หลับแม่
เขาอุ่นบ่
เดี๋ยว เบิ่งยังที่แขนลูกเบิ่ง เอาไปดู ยิงไหมยิงไหม ยิงไหมนี่ มันติดแขวจ้ะนะ นี่มันแม่นี่ เม็ดดีบ่ หลาบอก หลาบอกกู นอนเห็นแหละ แมวไก่มันเห็นสองสับขาเซ้ย
ไป
แมวไก่
สักป่าเลย อย่าได้เนาะ
มาสับขาปากขา
มันเป็นมือเอาลงคนขับรถถือ
ลมขาแก้ว
ถ้ามือเอาลงแล้วจับบ่ได้
คันบ่ลงแล้วบ่เป็นหยังบ่
คนละว่า
โอ้ย คนละบ้านนะจ๊ะ
บ้านน้อยกับบ้านใหญ่บ่ยาย
แม่มาเขาแม่บอกมาเขา โอ้ แม่บอกมาเขา
อ๋อ
ลืม น้ำมันลุกเลย นมแม่เจ้า โทรศัพท์ตัวเดียว อยู่นอนบอก นมไม่เจอขึ้นไปเลยเด้อ ยังมีประวัติศาสตร์จำรอยได้เยอะ
อืม
อ่า
ตายเลย
ยังมีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลย ถือมาพอกำลังอยู่มือ นี่ครับ
เอามากับท่าน
ผ่าเปิ่งหมด
ไหนลูก ส่งมาส่งมา อย่าไปคืนนะ
ลองลงลองลง
ตานม
อย่ากัดกระดูกทางนี้นะกัดทางนี้ลูก อย่ากัดทางกระดูกนี่นี่นี่กัดเครื่องมือบังคับนี่ โอ้ตีนกับเห็ดดอกแดกดอกแดก นี่กัดเครื่องมือบังคับนี่
ชานมโอ๊ย
นี่มึงโทรศัพท์ก็ไม่มึงโทรศัพท์ก็ไม่
นั่น ทึ่งมา นั่งท้า
มันจังบ่วน เก็บมะนาวออกไปจังเนาะนาวๆเนี่ย
โอ้เป็นยังเป็น มันจะเสียงห้องมันยังหาโตหรือบ่เห็น อืม
ตานมมา
โอ้ย
ตานม
ไป
มามีผีเอาออกมา
เบิร์แล้วสุอย่างมาเล่นดินี่
นั่งเลย เจ้ายังย่างอยู่วะเดี๋ยวยาวออกเลย
นี่ไพ่อยู่นะ
มันไฟลุกลุกลุกบ่ดับ
ไม่นะข้าวหนึ่งน้ำมันนะ
เดี๋ยวนะ เนี่ยกัดกันที่กระดูกกัดที่พี่
ชานม
เอาออกดิ
บ่ไพ่พอดี
ท้าแม่ไพ่มันอ่อนๆ
ไพ่พอดี
เอาเพิ่นมันน้ำมีแท่งน้ำเขาเปิดน้ำขึ้นก็เต็มเนาะ
พอดีสุก พอดีสุกนะ
เบิ่งมือเนาะ
กัดนี่กัดนี่
ต่อลงขึ้นแท่งน้ำแรกนะ
อืม
อันนี้ แม่ก็ถ่ายรูปไปนะกระดูกนี่มันสิทางปากมาทำนี่ ถูกกระดูกมันแตก
ตอบจากอะไรคือแค่นั้น
มาแม่จับให้มา นะ มาคนเก่งมา หามันเก่งนะ
มันมาปอกแต่ส่วนนั้น
ไอ้ก่อน
นมเอ้ย
ไอ้ก่อนเราเก่งนะ
สดละลายนะกว่าแกงอัน ตำแตงนี่
ทำไมจะเก่งนะคนเก่งนะ มาคนเก่งนะ ตรง ตรงมา เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวมือพอดี
มะนาวใส่เพียงเดียวครับสม
แตงมาสุกนี่แหละพี่เสือน้ำนาว สุกมันนาว
เออทั้งหมดน่าจะทั้งหมดเล่ม
โอ้แล้วเนาะนมเอ้ย
ใส่อะไรใส่ เขาแห้งนะแม่จิตึกมือ บอกเอาบอกเอาแม่สิไปทิ่มให้นม เอามา นี่โอ้ย กัดทั้งมือเจ้านี่ ดูดู เออเออแม่กัดว่า
เอามา
เอามา ทุบกับบ่ ต่อมา
มันยังกระติกกว่าเอาอีก แกะน่ได้ลูกมันจะแกะเป็น แกะนี่บ่แกะอะไร
<coughs> แจ้ยัง
มากินเลย
ฮะ แจ้ยัง
มากินมากิน
เอามาเบิ่งดู มันบ่เอาภายทั้งนั้นเอาแต่พ่อกับแม่มัน จบ
อ๋อเหรอ
ชานม
เอา
ออกไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่เอาตัวนี้ใส่ให้ตัวนี้ นะละ ตัวเห็นอะไรเด่น
เดี๋ยว
โอ้ ตัวเห็นอะไรดิ
ระวังเด้อ กัดหักกระดูกนะ
กินแต่สนมันบอก
อืม หมกกัดถึงกลาง
บางทีมันเลยคลายกิน เป็นใกล้แล้วยังมันใกล้
บักซี่ไปทางเนาะ
นอนอยู่ในนอกเลย
ปามันจะวนที่
ไม่สนใจเนาะ
มันยาเข้ามาแล้ว มันยานห้า
มันซี่กับบักด่าเนาะเนาะ กัดเครื่องมือเจ้านั่น
จากสีมดกับยุงนะ คืนนี้กับยุงเขาดีหรอ
ว่าอะไรอยู่ไหน
ยุงกับกัดเจะยุ่เจะนอนนอนช่วย
กลางมุกหัวหน้าเป็นมันตัดเลย
มันกับเขาบ่
ลมมาแห้ง
ลมทางนั้นไปเบิด
มุงได้สิอยู่เนาะ
ๆแต่คนยังสิบอยู่
หยางลูก
อ่ะมาหากลางมุก
หยางเฮ็ดหยาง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 ลูกหยางจังหน่อยก่อนจังหน่อยก่อน
น้ำที่นอนแล้ว
บอกเรื่องกลางมุงเลยจะกลาง
ฮะ ทำสิกลางมุงนอนบ่ ไปล้างมือก่อน
ล้างมือล้างปาก
ล้างมือล้างปาก เอามาให้พ่อคันสินอน
ไปล้างมือ
เออคันชันเลยอย่าพึ่งคันอยากกินเลยอย่าพึ่งกลาง
มันหูอีก เอามาให้นมกินสั้นๆนะ
เอามาให้นมเร็ว
พอแล้วมาทำนะ พอแล้วมาให้นมแล้วมาหาล้างปากให้เร็ว
มาล้างมือ
เดี๋ยวกันยางกันนะเบิ้งเบิ้งพอเห็นไหนนะ
แม่มึงเทนบัตรนะได้2 เดือนถึงกลับอ่ะ
กำหนดเดือน12เลย
มึงเลยทำ
เฮ้ย
บ่ได้
พ่อไปยัง
ได้2 เดือนถึงกลับมานะ
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
เอา2 เดือนกลับ
พบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี
หลังปีใหม่นะ